หนีพระธาตุพีเอเป็นอะไร
ถ้าแพ้งวดนี้ตัดไฟแน่นอนเอาเลยครับถ้าไม่อยากให้ตัดไฟ พีเอต้องชนะแต่บ้านหงฟ้าบอกว่าเอ้ยยังไงก็ยังไงก็ตัดไม่ได้ยังไงก็ตัดไม่ได้ขอชนะก่อนนางหงฟ้าจากบ้านรมรัตนารามนะครับไม่รู้ใครเป็นใครตอนนี้กำลังคู่ขี้สูสีดูไม่ออกบอกไม่ได้ใครจะเป็นหมู่เป็นจ่าใครจะเป็นผู้ว่าเป็นนายอำเภอมาดูกันนะครับปลาซิวปลาสร้อยปลาเข็งปลาข้อพาลูกหลานหนีหนีหนีไม่หนีหัวโตหัวโตแน่นอนเอาเลยวะเอาเลยตอนนี้ใกล้จะถึงเส้นใกล้จะถึงสะพานแล้วจะรอดออกมารอดออกมาแล้วโอ้โหโอ้โหแล้ว
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า ทั้งสองทีมครับลูกพระธาตุพีเอพีเอลูกพระธาตุป้าส่วนนั้นนางหงฟ้าอยู่ใสอยู่ใสกำลังหาอยู่อ่ะหนีหนีพระธาตุพีเอเป็นอะไร
โอ้
กู้ภัยกู้ภัยมาเลย
ไปด่วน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 
สายละกู้ภัยเอออยู่กันได้
อย่างนี้อย่างนี้
อย่าตีอยู่เลยนะ
จับก็อย่างเดียวครับ นางหงฟ้าก็ปล่อยเรือเข้า
เส้น
ชัย
เอาเอามาครับ อ่าอย่า
อัน
เรือมันพูอยู่
นับนับจำนวนคนเลยนะนับจำนวนคนเลยนะ ดูคนดูคนดูคนนับดูคนดูข้างๆด้วยนะ
ไอ้นี่ไปเลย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  ผมจะ
โอ้ไหม
ผมผมผมนำซอยกัน
คนอยู่ข้างๆคนอยู่ข้างดูกันด้วย
ๆเอาในการในการในการ ได้ อันเดินพื้นที่แล้วก็สบายใจ นี่แหละโอกาสของว่ามันไม่โอกาสเกิดขึ้นตลอด เกิดขึ้นตลอดเพราะว่า เรือนี่เขาสวงเขาตึงแหงไม่ธรรมดาเลยถ้าเอียงข้างได้ข้างมันมีโอกาสเลย เมื่อกี้รู้สึกว่าเอียงข้างหน่อยมัน เมื่อไปเลยนะ น่าเสียดาย ครับเอากลับมาเป็นการครับผลการตัดสินครับ
ผลการแข่งขันเรือยาวประเภทเรือ สิบสอง ฝีพายระหว่างทีมเรือ พี ที เอ ลูกพระธาตุกับทีมเรือนางหงฟ้าผู้ชนะทีมเรือนางหงฟ้า
ครับก็ ไม่เป็นไรนะครับเอากำลังใจช่วยทีม พี เอ นะครับ ตอนนี้ทางกู้ภัยนะครับก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับที่จะนะครับช่วยกู้เรือนะครับ
เอาเรือเอาขึ้นมาละก็อยากครับตรงนี้ พยายามดึงเข้าข้างเด้อ อ่า
จำนวนคน